Good morning. ไอซ์จังคาบังสุโกยโอโมย สวัสดีค่ะ เปิดมาพร้อมกับเพลงใหม่ของสยามดรีม ชื่อเพลงว่า Love Dictionary นะคะ แล้วก็ไม่ว่าแต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่านี่คือ ชุดใหม่ของพวกเรานั่นเองค่ะ น่ารักไหมทุกคน คือแบบว่าสยามดรีมก็รู้สึกไม่คุ้นชินตัวเองเหมือนกันนะคะ ทุกคนกำลังแต่งตัวกันอยู่นะคะ เพราะว่ารีบมาก เพราะว่าอีกแป๊บนึงก็จะต้องขึ้น stage แล้วนะแล้วเราก็เพิ่งถึง เพราะว่าเขามีเวลาให้ใช้ห้องแค่แบบว่าต่อจากเขาแบบเรารอตั้งแต่เที่ยงนะคะ ได้ใช้ตอน เอ้ย เราได้ใช้ตอนเที่ยงนะคะ ก็เลยเพิ่งได้เข้าห้องมานะจ๊ะ เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อนนะทุกคน วันนี้อาจจะถ่ายได้น้อยนิดนึงนะ ขออภัยนะจ๊ะ ชุดสวยไหมชุดสวยไหม วง kanon วง kanon กำลังจะขึ้นแล้วนะคะทุกคน อันนี้มันเป็นแบบว่าอ๋อนี่คนนั่งเหรอ คนนั่งดูปะ ขอเป็น stage ข้างหน้า เหมือนออตาคุไทยเลยนะมีเก้าอี้นะ แต่ไม่นั่งค่ะ ยืน เอ้ยนี่ทุกคนมันเหมือนมี stage center ตรงกลางแล้วมีขีดอย่างนี้ด้วย1 2 3ปะน่าจะมีขีดบนเวที
บอกกันทีได้ไหมคำที่พูดเมื่อกี้ช่วยอธิบายความหมายให้ฉันรู้ทีค้นลงไปข้างในหาเธอแค่มากมายจากในดิกชันนารี
ห้องเวทีเมื่อกี้ค่ะทุกคน แน่นมาก4เพลงกับรองเท้าใหม่ ที่เต้นไปจะล้มไปไม่ได้เก็บ
ไม่มีกระดาษทิชชู่ปะมีแต่ทิชชู่เปียก
เออ
พี่เนทเป็นไงภาพรวมขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เราดูไม่ครบนะแต่ว่าตอนเปิดตัวนี้แบบเห็นเพลงสยามดรีมแล้วเป็นแบบตอนหมุนแล้วประทับใจมากอ่า
ที่มันกระจายออกใช่ไหม
อ่าใช่ที่มันทัดกระจายออกแล้วหมุนแบบเอ้ยสวยเออแบบ
ใช่ใช่เราออกแบบท่ามาเพื่ออย่างนั้นแหละพี่แบบหรือเป็นหนึ่งเดียวกันนี้แต่มีเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรอย่างนี้
อ่าโอเค โอเค นะ อ่าแต่ว่าตอนกลางพานเนี่ยก็ต้องมีกลางบ้างผิดบ้างถูกบ้างตามปกติถูกไหม
ปกติ
เออ
คนดูชอบใจนะคะ
ตั้งใจใช่ไหมเออตอนต้องตั้งใจกลาง
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจมุ้ย
เออแบบผ้าม้วนมั่งหมุนผิดมั่งเออ
ไอ้คานอนเรียกเหมือนมี staff เหมือนใครไม่รู้คนญี่ปุ่น
ฉันเหรอ
อืม
หนูเกณฑ์เป็นแบบว่าคนเรียกทั่วญี่ปุ่นฉันเจอ
แต่ไม่รู้ใคร
เพลง I Love You เพลง I Love You เวอร์ชัน original ค่ะ เฮ้เซลารุ่นพี่ของเรานะคะ โอ้ยกระโปรงยาวมาก นี่เดี๋ยวดูท่อนฮุกสุดท้ายฮุกสุดท้าย เขาดึงดึงมากเลย
แม่งยังวิ่งไม่ถึงไหนเลย
นี่ ซูโมโมซูโมขึ้นแล้ว
วิ่งแค่เนี้ยวิ่งทุ่มเดียว
แอร์ดรอปเลย เอ
ไทยเชกีเสร็จแล้วค่ะทุกคน <laughs> จะบอกว่าเมื่อกี้มีคนมาหา
จริงๆช้างน่าจะเอาไปใส่ไอ้ผ้าถุงที่ฉันมาแต่ง
แบบมีคนที่แบบว่าเคยเจอพวกเราสยามดรีมนะคะ
หลังจากที่หมดแล้ว
แบบงานที่ Japan Expo แล้วก็ที่พัทยาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แวะมาหามาคุยกันเลยแบบค่อนข้างนานมากๆแล้วแบบโอ้ยซาชิบุรีเลยอะ
เออ มันก็ยังช้างไป
<laughs> ดีใจมากแล้วก็เจอแฟนคลับที่อยู่ญี่ปุ่นที่เคยมาตอนปี 2019 เลยนะคะแบบว่า
เขาบอกว่ามีรองเท้า
ดีใจมากพูดจนเจ็บคอ
ก็เห็นเหมือนกัน
แต่ที่นี่บุกปังแค่แบบ1 ชั่วโมงเองค่ะทุกคน1 ชั่วโมงแบบซิ่งมาก
เห็นว่ามีถุงเท้า อ้าวเออ
ก็เลยแบบว่าไวมากๆแบบซิ่งมาก
ไป
เออตรงนี้ก็
จริงๆนะคะทุกคนตอนนี้พวกเรากำลังจะไปกินข้าวเพราะว่าเพื่อเตรียมตัวไป
ตรงนี้พอไปได้ ค่าเสีย 200 อันเนี่ย
แสดงตอนเย็นต่อคือวันนี้มีแสดง2รอบนะคะมีแสดงรอบเช้าก็คือชุดเมื่อกี้
ก็แบ่งให้สมมุติว่าเนี่ยแบ่งกันไปคน
กับรอบเย็นเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะเดี๋ยวไว้ไปดูกันว่าพวกเราจะกินอะไรได้บ้างรู้สึกเหมือนจะมีลอสันอยู่ใกล้ๆนี้เดี๋ยวจะซื้อของกินมากินที่ห้อง
100 อันแล้ว แล้วใส่แทนกางเกงช้างอะ หมายถึงกางเกงช้างที่ใส่
ประมาณนั้น
ใช่เพราะวัน
มีของกินในลอสันนะคะ อยากให้ประเทศไทยมีน้ำอะไรแปลกๆแบบนี้เยอะๆเหมือนที่นี่จ้ะ ชอบขนม นมหวานน้องน่ากลัวตัวเนี้ย เหมือนเลยใช่เลยแกใช่เลยอะ <laughs> แล้วก็มีเป็นแบบว่าพวกอาหารเวฟนะคะ แต่ของเวฟบ้านเขาก็ จะละลานตาแบบนี้ มีแบบพวกแซนด์วิช ประมาณนี้ ได้แล้วแต่ว่าข้าวที่แท้จริงอยู่ที่ป๊าป๊าค่ะเฮ้ยจอกล้องมันเป็นฝ้า พอดีว่าเอาไว้ใกล้ขวดน้ำนะคะทุกคนก็เป็น อะไรนะมะม่วง
อร่อยอ่ะอย่าพูดนะมะม่วง
กินยังไงอ่ะ ตักเข้าปากโอเค
อร่อยไหม อร่อยเนาะ
มันเป็นอะไรเยลลี่หรอ
เหมือนจะเป็นเยลลี่มั้งคะ
ดี
นี่พิตาชิโอใครอยากกินไหม
พิตาชิโอ
พิตาชิโอที่
ดาด้าบอกว่าเหมือนลอดช่อง
ช่อง
ฮะฮุนโตเหมือนลอดช่องเหรอ
ชิมไหมเพื่อนมันคือพุดดิ้ง
ลองกินดิไอซ์มันไอซ์จะนึกถึงลอดช่อง
ไอ้ที่มาจาก โอ้
เราชอบแต่อร่อยปะชอบมันก็กินดิกินไม่หมดหรอก
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
กินด้วยเนี่ย
เลยคอมเมนต์นี่ มื้ออะไรก็ไม่รู้ของเรานะคะมีเวลากินแค่นี้ซื้อจากลอสัน อันนี้ชุดของบูที่2นะคะเป็นชุดวงที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะก็เดี๋ยวตอนเย็นนะคะก็จะเล่นเป็นเซตเพลงแบบดุเดือดนะคะอย่างพวกแบบว่า With You Calling Wallflower อะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ปิดด้วยน่ารักเฉยเลย Espresso นะ <laughs> งงมากนะคะทุกคนเจอกันบุเย็นนะจ๊ะตอนนี้วงArc Rave ปะต้องเรียกอย่างงี้ปะ
มา เจอ
เธอใช่เขา
เล็บ
Arc Rave นะคะกำลังเล่นเพลง Little P อยู่เป็นเวอร์ชัน original นะคะ เฮ้
โอ้
น่ารัก
โออิชิมาดอกไก่กะละ
誰も分かってくれない。真っ暗な世界。
いつもそばにいてくれてありがとう。君に届けたくて、この声を。
เช็คกินราคาดูรอยที่แขนที่ชุด คนเยอะมาก
อันนี้
บุเย็นคือแบบว่าแถว
เอาของไอ
ยาวเต็มเวลามาก
ก็แล้วต้องไปเนียนทีแหละ
ช่วยด้วย บุเย็นคนเยอะมากๆเลยนะคะแบบเจอโอตาคุญี่ปุ่นแบบหลายคนมากๆเลยแบบดีใจมากๆเลยนะคะ
แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแยกไปที่อีกที
อุเรชิเดส เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะไปหาข้าวกินกันโนต้องแบกของแบบว่า
แต่พี่คนนั้นเหมือนคนไทย
แขนหักแน่กลับบ้านแล้วแบบสถานีรถไฟก็ไกลแล้วก็สถานีรถไฟที่พักที่บ้านก็ไกล หนูว่ากระเป๋าขาดก่อนจบคลิปแน่นอนนะ <laughs> ช่วยด้วย Day ที่เท่าไหร่
เดที่ไม่รู้
3หรือ4
3 หรือ 4เหรอ
4แล้วใช่ไหม Day 4 นะคะในประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาไลฟ์นะคะทุกคนวันนี้เรามาไลฟ์ที่ live house นะคะ แถว
นี่แถวตินต่างจังหวัด
เดโมที่นี่คือ ไม่รู้ว่าแต่นั่งสายอาซากุสะไลน์มาลง
เซเรเน่
เซเรเน่คือมิตะ station นะคะมินาโตะ City มิตะก็นี่คือห้องพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็น live house ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีห้องพักแบบห้องแต่งตัวแยกๆๆแต่ว่าก็จะใช้แบบว่าไม่สามารถแบบว่ามาแช่ได้ทั้งวันนะคะ ก็คือหมดเวลาของเราแล้วเราก็ต้องรีบเผ่นออกไปนะคะ
ดีตัว
เพราะว่ามีหลายวงที่จะต้องใช้ต่อนะคะ ทุกคนของเราเนี่ยเดี๋ยวขึ้นตอนประมาณเกือบบ่าย2 โมงแล้วก็บุกปังต่อเลยก็คือขายเชกิต่อเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบุเย็นเราจะต้องเปลี่ยนสถานที่จาก live house นี้ไปแสดงอีก live house หนึ่งนะคะ ทุกคนก็ไอดอลญี่ปุ่นก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ค่ะก็คือวิ่งหลายงานอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีจอให้ดูด้วยทุกคน
ทุกที่นะคะมีจอ
ทุกที่มีจอให้ดูนะคะเพื่อจะได้ใช่เช็คคิวได้ว่า
จะได้รู้คิวนะคะ
เอ้ยใกล้ถึงเรายังอะไรเงี้ยจะได้เตรียมตัวถูกนะคะ สุดยอดมาก live house แบบ live house real live house ญี่ปุ่นเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ ไอซ์ไปหยอดตู้น้ำมาค่ะ เดินมาโคตรร้อนเลย 950 เมตร อันนี้วันนี้ไม่เจอ Royal Milk Tea นะคะ เลยเอาโกโก้มาแทน <laughs> ไม่มีเวลากินข้าวนะคะต้องกินแบบแซนด์วิชไปโกะ โดนหลอกปก มันคืออะไรทิชชู่เปียกเหรอพี่
ช่วยเย็น
ผ้าเย็นอ๋อ
ผ้าเย็นแบบเย็นเจี๊ยบอ่ะ
ไม่มันมีแพ็กเกจเล็กข้างในหรือเปล่า
เออฟินนี่คิดว่ามันอาจจะเป็นแพ็กเกจเล็กข้างใน
บอกกันหน่อยเออข้างดูลองดู หนูว่าเป็นไปไม่ได้หรอก แพ็กเก จเล็กไงไอโตยูบร
I told you bro I told you
นี่ไง แล้วเปิดหน้าเปิดหน้าวะเปิดหน้าวะ
เปิดหน้าดิเปิดหน้าใส่แมสอยู่เลย
โอ้ แปลกๆโคกี lover forever โคลา lover forever
เฮ้ยเขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายเซ็นเซอร์ก่อน บัตตาชิโมะบัตตาชิโมะฉันเหมือนกัน
โคลายี่ห้อหนึ่ง
โคลายี่ห้อหนึ่งนะคะสีแดง เมื่อกี้นะคะ เราเพิ่งไปขึ้นเวทีแล้วก็รีบวิ่งไปเชกีมาค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปขอบคุณผู้จัดงานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปงานต่อไปกันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราวิ่ง2งานวันนี้นะคะ
はい、私たちスヤムドリームです。今日はありがとうございました。
ありがとうございました。
これからもよろしくお願いします。
よろしくお願いします。
お疲れ様です。
お疲れ様です。お疲れ様です。นี่นะคะเป็น live house ที่เราเพิ่งเข้าไปมานะคะ ทุกคนคือตอนเช้าแบบว่ารีบมากจริงๆ เพราะว่าเวลาผ่านไปค่อนข้างไวมากๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไลฟ์ที่ต่อไปแล้วนะคะ น่าจะแถว shibuya หายใจไม่ออก อากาศร้อนมากทุกคน มันร้อนจริงๆ เดี๋ยวนะ หนูเหมือนไม่ได้เก็บ footage ชุดนี้ แต่ว่าชุด Wallflower อยู่ข้างในนะคะทุกคน นี่เราใส่ซ้อนกันแบบนี้เลย เนี่ย ยังอยู่อยู่เลย ถอดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไปใส่ที่ต่อไปล่ะ <laughs> เนี่ยเดินทางไปสถานีรถไฟฟ้านะคะที่ห่างประมาณ1 กิโล นี่ถึงเป็นเหตุผลนะที่เมื่อเช้าบุยไม่สามารถถือกล้องได้นะคะ เพราะกระเป๋าแบบโอโมเอเน่ถ่ายรูปกัน ขอบคุณค่ะ กระเป๋าหนักมากแล้วต้องแบบนี้ทุกงานนะคะ เพราะว่ากระเป๋าสะพายหรือว่าพวกปกติแล้วถ้าไปงานที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้กระเป๋าลากใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นอะห้องพักมันแบบว่าเป็นอะไรอารมณ์เหมือนแบบเวียนว่ายการใช้นะคะเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าลากเดินทางเนี่ยมันทำให้เกะกะชาวบ้านเขาเพราะว่าเราต้องแบบว่าเปลี่ยนสถานที่บ่อยๆอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยไม่แนะนำนะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็หนัก แต่ถ้าเป็นฝั่งไอดอลญี่ปุ่นเขาก็จะมี manager นะคะเอาชุดมาให้อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นของทั้งวงประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเรามาเองนะคะช่วยเหลือตัวเองหนักมากหนูก็เลยตั้งแต่ทริปญี่ปุ่นเนี่ยมาครั้งเนี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าแค่ถือของก็เหนื่อยแล้ว สภาพเป็นอย่างนี้ทุกงานนะคะ อยากจะช่วยถือร่มให้เพื่อนๆ แต่ร่มฉิวมากเลยทำจากอะไรนะหนังคนเหรอ
ใช่ชุดทำจากหนังคน วันนี้ฉันมีเขานะ
ไม่นะ
ฉันไม่มีแก ฉันมีเขา
เอ๊ะ
นี่สอดแพนกล้องมาสิ
อ๋อโถยฉันก็งงอยู่ว่าเล่นมุกอะไรวะ แนบอินเสิร์ตให้ด้วยหนึ่ง
しまえばきっとこの夏は充実するの。
สู้ๆนะที่รัก เมื่อกี้ยังมีเขาอยู่เลยตอนนี้มีแต่เธอแล้ว
เออ สู้กับตัวเองก่อนตอนนี้สู้กับผมหน้าม้าเราก่อน
คือดาด้าโดนแซวเว้ยว่าแบบทำไมถึงแบบหน้ามาเปียกทุกวัน <laughs> ก็เลยบอกว่าแกก็ลองมาอยู่ที่นี่สิ นี่เปียกจริง
ร้อนมาก
shibuya
อันนี้ห้าแยก shibuya นี่ ตอนนี้ถึง shibuya แล้วนะคะตอนนี้ร้อนมากเลยดูเหงื่อยังไม่ทันเต้นเลย ก็ทุกคนกำลังไป เข้าไปเซเว่นนะคะเพราะว่า ไม่มีของกินคือไม่มีเวลากินค่ะทุกคนคือมาถึงก็จะถึงเวลาไลฟ์แล้วนะคะเราแสดงตอน6 โมงตอนนี้4 โมงครึ่งนะคะเข้าห้องได้ประมาณ5 โมง ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึงไหวไหมสาว
ไม่ไหวแล้วร้อนมาก
เป็นสองคนที่แบบว่าไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้คือแบบว่าเออเชิญเลยซื้อเลยแต่ขอเซ็นงานทีเดียวอะไรอย่างงี้
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จงานเราจะมีไปกิน
ไปกินกันนะคะ
เลี้ยงนะคะเป็น
กินเลี้ยงเฮนากิซังกับ
คานอน
kanon จังนะคะเป็นคนเลี้ยงนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราไปเลี้ยง kanon กับเฮนากิตอนเขาไปไทยซึ่งเขาเลี้ยงบาร์บีคิวพลาซ่าเราเลี้ยงบาร์บีคิวพลาซ่าเขา
ใช่ ใช่
ซึ่งราคากี่บาทรู้ป่ะ 3,000 บาทแค่นั้นแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะค่าอาหารแบบ6 คนน่าจะเอาเรื่องอยู่
จริงๆอ่ะ เหมือนว่าผู้จัดการฮารุปี้เก่าอ่ะเขาบอกว่าดมยาดมอย่างเงี้ย ไม่สุภาพต่อที่สาธารณะใช่เขาบอกว่าแบบดูไม่น่ารักแบบไม่คาวาอี้เลยแต่ว่า
จริงเหรอ ถ้าเหรอเราต้องดมแบบไหนอ่ะ
เขาบอกห้ามดมให้คนเห็นเราต้องแบบ
อ่ะจริงเหรอต้องอย่างนี้เหรอ
ใช่
ต้องหลบๆซ่อนๆเหรอ
ใช่เพราะว่าเวลาหนูดมอ่ะหนูเป็นคนไม่ได้ดมอย่างนี้ไงหนูดมอย่างเงี้ย
แทงเหรอ แทงเข้าไปในจมูก
ใช่ <laughs> ใช่
นี่ ผู้ส่งสวยของเราโดโซเรียโตใจมา
โดโซ นี่
แมวที่อยากถือ
มันบีบอย่างนี้
นางงัตกรรมเหรอ
How
โอ้ ดูโก ว้าいいですねかっこいいな เจ๋งอะดิเจ๋งอะดิ อยากได้นะคะก็มาญี่ปุ่นนะคะทุกคนไทยไม่มีหรอก นี่นะคะทุกคนตอนถ่ายใกล้ๆหนูคงจะไม่ได้ถ่ายนะคะคือตรงนี้ก็จะค่อนข้างเป็นศูนย์รวม live house นะคะทุกคนเห็นปะ มี Honest Always อะไรอย่างนี้แล้วก็ข้างหน้านั่นนะคะก็จะมีแฟนคลับนะคะรอเข้างานอยู่นะคะแต่ไม่รู้ว่าบุปปังแบบว่าถ่ายเชกิเขาถ่ายกันที่ไหนน่าจะถ่ายข้างในนะคะเป็นประมาณนี้นี่ดูดี มากเวอร์ แต่ว่าเราไม่ได้ไลฟ์ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ คนเยอะแบบนี้คนวงดังแน่เลยที่แบบว่ามาไลฟ์ที่ live house นี้นะคะคนเยอะมากแบบต่อมาข้างนอกเมื่อกี้น้องบอกว่าไงล่ะ
ตอนอยู่ไทยแถวพี่ไอก็เยอะแบบนี้แหละค่ะ ยาไปยันหน้าน้องกี้
ดองกี้จะได้อ่ะจืดร้อนไหมคะ
สุดไปเลยฮะ
พี่เห็นมิวสิกไม่เคยเหงื่อแตกเลยเว้ย
ใช่แล้วที่เนี่ยมันแบบมันไม่ไหวจริงหนูเปียกทั้งตัวทั้งตัวจริงๆ
ผม โคตรหรอ ใช่หรอนี่หนูเปียกแล้วใช่ไหม
ใช่นี่คือหนูเปียกทั้งตัวแล้ว
นี่เปียกแล้วนะ
ใช่
ดูความเปียกของมิวสิกกับความเปียกหนู
ผมข้างในหนูมันเปียกแต่มันยังเหลือผมข้างนอกอยู่อะไรดูไม่เปียก
เพราะว่าหนูผมหนายังไงล่ะเพราะพี่ไม่มีผม
ไม่มีผมนอก
แง่
พี่ผมแค่เดียว
ถึงแล้วค่ะทุกคนฮัตเตอร์ แต่งตัวเสร็จอีกรอบหนึ่งละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเย็นนะคะ แต่ว่าเป็นชุดเดียวกับตอนเช้านะคะ ซึ่งเราอยู่ในเป็นที่พักที่ห้องรอนะคะ ซึ่งข้างล่างเขากำลังไลฟ์กันอยู่นะดุเดือดมาก คนก็ค่อนข้างเยอะมากนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องแมวหนูด้วยนะคะ ซึ่ง วันนี้หนูเอาของขวัญมาให้เขาด้วยไม่รู้ว่าจะได้เจอตอนไหนอะไรยังไงนะ แต่ว่า ตื่นเต้นมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ได้แสดงแค่ช่วงเย็นนี้รู้สึกจะได้แสดง 15 นาทีนะคะ ได้ 3 เพลงถ้วนนะคะ ก็เราจะต้องซิ่งนิดนึง แล้วก็แสดงเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปบุกปังขายเชกิต่อเลยนะคะ ซิ่งเหมือนเดิม หน้ามันหนูไม่ได้อยู่ในความสงบสุขเลยนะคะ เชคีจบแล้วค่ะ อุ้ยเหมือนโป๊เลย แต่ว่าใส่ชุดอยู่นะ อันนี้เป็นท่อนในของเพลง Wallflower นะเผื่อทุกคนไม่เคยเห็น เมื่อกี้ก็จะตายกับกินบุหรี่อะทุกคน เพราะว่าแถวนี้ live house อันเนี้ยข้างล่างมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นผับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกินบุหรี่แบบ นิดนึงนะคะ ตลอดการเชคีเลยจะตายแล้ว วันนี้นะคะ เราก็อาจจะต้องไปหาข้าวกินแล้วก็รีบนอนนะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เรามีไปสัมภาษณ์แต่เช้า 9 โมงเช้านะ เราต้องตื่นเร็วมาก เพราะว่ากว่าจะออกจากบ้านกว่าจะแต่งหน้าเอยเลยเอยอีกนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันนะจ๊ะ เฮ้ย จะบอกว่าวันนี้มีวันเกิดน้องแมวหนูอยากดู stage มากแต่ว่าไม่ทัน stage น้องแมว stage น้องแมว น่ารัก star เลยใส่เสื้อวันเกิดลีน่าหมดเลยไอ้จังอยากโฮชิเอดีเจเบิร์ด children birthday อยากได้ น่ารักมาก ทุกคน เสียงหายเลยดีใจมากคือว่าไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์ความเป็นไอดอลแต่อย่างใดนะคะคือหนูอ่ะเขาอ่ะปิดเหมือนปิดบูไปแล้วปิดขายไปแล้วใช่ไหมคะแล้วหนูเพิ่งแสดงเสร็จแล้วก็เพิ่งเชกิเสร็จอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปถาม manager ซังของค่าย kanon นะคะบอกว่าไอซ์จังแบบอยากได้เสื้อวันเกิดลีน่าแบบว่าอยากซื้อนะคะแต่ว่าเขาให้แบบฟรีเลยหนูก็แบบอุตส่าห์แบบอิกุระอิกุระอะไรอย่างเงี้ยแบบกี่บาทนะอะไรอย่างงี้ดีใจมากค่ะเย้ありがとうございましたดีใจมากแต่ว่าจริงๆแล้วอยากได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอยากได้ photobook ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่า เขาปิดขายไปแล้วคือถ้าหนูไปซื้อเองเขาก็จะให้ฟรีมาหนูก็เลยว่าจะฝากพี่เมย์ไปซื้อแต่ว่าปิดไปแล้วนะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ ดีใจ ข้าวไว้ อยากมี stage วันเกิดอะไรเหมือนลีนาจังเลยแบบว่าของลีนาน่ารักมากเมื่อกี้คือแบบว่า stage วันเกิดคือทุกคนใส่เสื้อยืดวันเกิดลีนาจังแล้วก็ใส่หูแมวด้วยน่ารักมากอยากมี stage วันเกิดเป็นของตัวเองแบบไอดอลญี่ปุ่นบ้างนะคะน่าจะสนุกดีเนาะ ทุกคน shibuya มี KFC ด้วยและจะบอกว่า this is hot red hot chicken แต่ไม่รู้ว่าเหมือนมันคือวิงแซบไหมแต่คิดว่าน่าจะใช่อะไม่ใช่หรอ
No
red hot chicken หรอ
ไม่มีวิงแซ่บก็จบแล้ว
ไม่ใช่วิงแซบหรอแต่รูปร่างมันเหมือนเลยอะ
หนูไม่อยาก หนูไม่อยากอยู่ที่นี่เพราะที่นี่ไม่มีวิงแซ่บ
วาตาชิโมะแต่ว่ามันไม่ใช่วิงแซบจริงหรอ
ไม่ใช่มันคือ
หน้าตามันเหมือนอะ
ชิลลี่อะไร
อ๋อเหรอฮอนโตดะนี่ทุกคนเราอยู่ร้านเนื้อย่าง โคตรเท
เย่
เป็นจอแบบนี้ด้วยนะ
้ ร้านนี้ก็มีที่ซิมโซดาหรือร้านเดอะพาวนะคะ
หรอเอาเลยเอาที่แกเลือกมาเลยฉันจะกินด้วย
จริงเหรอเนื้อนะ
เออใช่ฉันกินได้
เฮ้ยอย่าไปบอกที่บ้านหนูว่าหนูกินเนื้อนะ
อ้าว ชิมาตะ ไม่เป็นไรนะคะคลิปนี้ถือว่าเซ็นเซอร์หน้านะคะคนนี้ไม่ได้กินแต่อย่างใด นี่ก็จะเป็นการกินเนื้อย่างที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะคะแบบกดจอมีอะไรแบบน่าสนใจว่าเส้น
ก็เนื้อปกติมีไข่ด้วย
ประเด็นคือจะบอกว่าไม่เคยสั่งเองหมายถึงแบบว่า
เดี๋ยวสั่งให้เอาแบบหนูใช่ไหม
เออ อยากได้แบบว่าเนื้อที่มันแบบไม่ได้ลึกลับซับซ้อนกับรสชาติ
พวกนี้แหละ
เนื้อแบบ actually เนื้อ
มันเป็นร้านแฟรนไชส์ปกติ
โอเคโอเนไกชิมัส
พี่ไอจะกินแบบมีไข่ได้ไหม
ได้
หรือว่าเอาแบบไม่มีไข่
กล้าชอบกินแบบมีไข่หรือไม่มีไข่
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่ป่ะมันแบบว่าเนื้อธรรมดาก็พอโอเคเนื้อธรรมดาก็พอ
เอาข้าวกี่กรัม
100 กรัมแล้วกันนี่ในทองจริง
หนูอยากเอาอีกอันแต่หนูอยากได้ข้าว200 กรัม
ทำไมมันได้แค่ไอ้นี่หรอก็สั่งข้าวแยกไม่ได้หรอแบบว่าไม่ใช่เซ็ต
มันสั่งด้วยกันไม่แต่มันเป็นเซ็ต
เป็นเซ็ตตัว
หนูบวกข้าวถ้าบวกข้าวมันจะบวกเพิ่มเป็น2 คน
นี่พี่ดนก็ solo dance อยู่ตรงโน้นคนนึงแล้วแล้วก็อีกโต๊ะหนึ่ง ส่วนแก๊งกิน เนื้อไม่ได้นะคะก็หนีไปร้านอื่นกันก่อนแล้วทุกคน
มาร้านนี้ ที่มันไม่ชอบกินแต่มันมาเหรอใช่
แต่ว่าฉันสั่งอะไรกันไม่ได้แล้ว
น่าจะสั่ง
โคตรเด็กอ้วนเลยอะไรนะ
อ๋อ
ก็คือหน้าบวมนี่ไม่ใช่เพราะเกลือนะคะอ้วน
กลิ่นมันทำไม
<laughs> ล่าสุดครับเด็กอ้วนทั้งสองครับ อย่าให้เด็กอ้วนมานั่งด้วยกัน เด็กอ้วนแอนโอคาเนะโมจินั่งด้วยกัน โนส่วนเรื่องเงินสั่งอย่างเดียวแล้วดูมันวางนี่แน่นขนาดมากไอ้ขวาของไอ้ก้าวเลยไอ้ซ้ายลิปอายของไอ้ ไม่มีพื้นที่เตาแล้วอ่ะขาใหญ่ขาใหญ่ไปตามซอยเหรอ
ขาใหญ่จริงไหม
ขาใหญ่จริง ตัวจริงก็ขาใหญ่ ว้าย
ตอนนี้เราอยู่ห้องพักเดียวกันกับรุ่นพี่นะคะ เราอาจจะแพนกล้องไปข้างหลังไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวไว้พี่เขาพร้อมเราจะ ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูกันนะ
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมยาดมอยู่นะคะ ไอ้จัง YouTube fan